เฮ้ย ทำอาหารให้ลูกดีกว่า ฮ่า เสร็จแล้ว อืมวันนี้ก็วันแม่นี่นะ ลูกยังไม่ตื่น อาบน้ำดีกว่า สวัสดีค่ะอรุณสวัสดิ์ค่ะคุณแม่ อรุณสวัสดิ์จ้ะลูกแม่ทำอาหารให้ลูกแล้วนะจ๊ะ แล้วแม่ก็ทำของแม่ด้วยแต่ของแม่เป็น นี่นะจ๊ะ ลูกกินเลยนะเดี๋ยวแม่ไปเติมน้ำก่อนนะจ๊ะ ค่ะคุณแม่ น้ำมาแล้ว ของแม่วางไว้นั่นก็ได้ไม่เป็นไรค่ะคุณแม่สิบสองวันนี้หนูต้องรักแม่มากๆเพราะสิบสองเป็นวันแม่นะคะ แม่กินข้าวตรงนี้ก็ได้ค่ะ ไม่เป็นไรจ้ะลูกไม่เป็นไรค่ะคุณแม่กินเลยเดี๋ยวหนู กินของแค่นี้ก็ได้ ขอบใจนะจ๊ะลูก ฮ่าอิ่มจัง ไปเก็บดีกว่า นะคะหนูได้เป็น ดีเอ่มแม่ดีเด่นด้วยนะคะ แล้วลูกเดี๋ยวแม่ไปนะ แม่เป็นไรหรอคะ แม่ไม่เป็นไรหรอกจ้า แม่อยากให้ลูกสอบได้ที่หนึ่งนะจ๊ะ ค่ะคุณแม่ เดี๋ยวหนูไปอาบเดี๋ยวหนูไปแต่งตัวทำอะไรให้มันเรียบร้อยก่อนนะคะ เฮ้ยฉันต้องเป็นแม่เด่นอีกแล้วสินะไปทำอะไรให้มันเรียบร้อยก่อนดีกว่า เอาล่ะใครเป็นแม่ดีเด่นจ๊ะ อืมหนูมาช้านะคะมาช้าตลอดไอ้แกเนี่ยไม่รู้จักเลยสักอย่างเลย เอาล่ะใครเป็นแม่ดีเด่น คนนี้แหละนะคะครู พูดดีๆกับเพื่อนหน่อยนะอย่าพูดแบบนี้ครูจะตี หนูค่ะ ดีใจด้วยนะที่เธอเป็นดีใจด้วยนะ ดีใจด้วยนะ ค่ะ ทุกคน กิ้ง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  เชิญจ้ะ สวัสดีครับ อ่า สวัสดีค่ะมีอะไรคะ คือผมมาแนะนำหนังสือ ค่ะเดี๋ยวดิฉันไป ห้องน้ำเดี๋ยวให้คุณไปแนะนำหนังสือให้เด็กๆนะคะ เอาล่ะจ้ะเด็กๆ ไป วันนี้จะมา หนังสือ แต่หนังสือ อยู่บนรถนะจ๊ะยังไม่ได้เอาลงมาให้ เพื่อนๆแต่ได้นี้มานะจ๊ะ ใครจะซื้อประมาณห้าสิบบาทจริงๆเนาะค่ะ อู้ขอบใจนะจ๊ะ ถ้าจะซื้อมาทำอะไรมันจะดีสำหรับเธอไหมเล่าเธอจะซื้อมาทำไมซื้อมาเล่นเนี่ยนะ เดี๋ยวฉันทำให้ ขอบใจนะจ๊ะ ทำอะไรกันจ๊ะเด็กๆเป็นไรฮะ ไม่ได้เป็นไรค่ะคุณครูเดี๋ยวผมมาเข้าห้องน้ำก่อนนะ เฮ้ยผมมาเข้าห้องน้ำมาเสร็จแล้วครับ แม่ดีเด่น ก็ดีแล้วนะ แต่ถ้า เธอรักแม่มากๆ เกี่ยวกับเรื่องวันแม่ ถ้าเธอรักแม่มากๆเราก็ต้องให้ของขวัญกับแม่ หรือการ์ดวันแม่ หรือเราบอกรักกับแม่ แต่ทุกคนต้องรักแม่ทุกคนนะจ๊ะ ค่ะคุณครูครับ ครับ ค่ะคุณครู เอาล่ะเด็กชน รักแม่กันหรือเปล่า รักค่ะ รักครับ รักครับ รักค่ะ ไปกลับบ้านได้แล้ว แต่เธอต้องอยู่กับครูก่อนสักนิดนึง ไปส่งฉันหน่อยสิ ได้เลยเดี๋ยวฉันไปส่งให้ ขอบใจนะจ๊ะ ขอบใจที่เธอ อันนี้ไปส่งฉันนะ ฉันไม่ยอมไปส่ง ไปกันนะครับ เอาล่ะมีอะไรเหรอคะคุณครูคุณจะเรียกมาทำอะไรมันก็ไม่ได้มีเรื่องอะไรนี่ไปละ เธออบรมสั่งสอนให้แม่เธออบรมสั่งสอนพวกเธอหน่อยนะทำไมเป็นอย่างนี้ได้เนี่ย เฮ้ย ครูไปผิดทาง ยังไงวันแม่นี้นะคะอย่าลืมบอกรักแม่ หรือให้การ์ดวันแม่นะครับ ในเรื่องนี้เกี่ยวกับวันแม่นะคะในเรื่องนี้เกี่ยวกับวันแม่ นะ ถ้าทุกคนรักแม่ก็ต้องรักแม่นะ ให้การ์ดให้ของขวัญหรือ บอกรักแม่ทางอะไรก็ได้ที่แม่รู้ หรือว่าบอกตรงๆไปเลยนะคะว่าเรารักแม่หรืออะไรก็ได้นะคะ เรื่องนี้เกี่ยวกับ เรารักแม่ บ๊ายบายค่ะขอบคุณนะคะที่รับชมค่ะบ๊ายบายอย่าลืมกดติดตามแพทย์ยาจะค่ายนะครับบ๊ายบายค่ะ